เลียงฟังๆๆนักเรียนดูกระดังอกเรียกว่าเป็บาทนึ่จะบ่ถูกเยอะเยสิคิดด้อไ่กเมอนเ่้จเียร้องกอนเียร้องก่อนเลยเียร้องก่อนเลยเอาที่ันเพื่อมันใจนี่เดียวคอยทยักให้

อะจะไหวสี hey. ่ส hey. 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 oh. hey, hey, ิบไบลายได้สามก่อนืมเปิดตายแล้วหกหามสองเอหกเอียวี okay ่สี่หกสองอดูวะพี่แา้หกอ่เอียวเรียบร้อยแล้ว่อยบไม่เรียบร้อยอันนี้สามสี่ห้าเดไเติงตัไหนลรอเนี้ยสงเดียว้านนี้ติงตั้กับเนี่ย หนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าิเอ็ดสิบสองาม้าสหกสเจ็ดก็ยี่สิบแปดย่เ็ด่สก็เมื่อวงสมากเจ็ดแปดเก้าสิเอ็ด่สิองสิบสามสิบสี่สิบหาสิบหกสิบเจ็ดก็ยี่สด สองหมืเจด้าสเดองสามสี่าเจ็ดเจมันเียมันเดียวได้ปะเดียวจะเตะตามช่องมเนาะอเอาอเเอาหอยเอาพอไได้หาตเจ๊มากับกเจ็ดแปดเกปแสดงว่าหนูใจตามสหมื่นไปเจ้าจีตามหน่สองเจ็ปก้าสิบ่งสองสามสี่ห 7 8 9 10 12 3 4 5 7 8 9 10 5 30,000 30,000ได้ห3 12 12 3 4 5 1 2 1 3 4 6 7 8 9 10อันนี้ยังอ่ออนี่เอ30ใบ3 9 10อันนี้1ใบ หนึ่ใบหนึ่งคบปาบค้ได้เดยหใบสิใบก็บอกไวเลยถ้าเจเราดิบมูหัวไปอย่างนี้แตสอเก้าส่อ่าใบอันนี้กักนะสามหมื่นใบแล้วามสี่สิบเดบสี่ด้าก้าสามบ เอ็ดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สิบอาสี่บกสามเส้นองเส้นห้าส่เียวใส่าหกเที่ยวเท่าไหร่นะตับเดียวอะตับสองมืหกมืครบแลาครบแล้วนะ เอาพกมากกว่เอาอย่ะเอ่าเมื่อกี้เราจ่กี่เท่าไรนะสามหมื่นสามหมื่นกกักอะไรกะีสามกีสามเรอไม่กะซีสามโอเคเอาพกมาแล้วเอาพกมาแล้วสักใช่หรือเล่า่จนนี่เอาใม่ในขมัเหรเอาพกแล้วเนาะพก ก็ยาสีสองอย่างตังยี่ส่งยาอสดูดังเป็นคนอื่นบ้างสีตังสนดบหนอยจ้าสเดีบไปหน่อยสด็บแค่เนี้ยนี่ไงก็เมาหอด้ะเขาจะยิ้มนะสีสับเี้

เอ๊1 1> หกห้าหกหาหกห้าเอาไหมอไมอ๋อมีหแล้วเจ้าเนี้ไปเราได้เนหกห้าอาตัดกินขึ้นนยเอาเปิดไปนีจะกินะไรเกินเอี้ยงหกห้าสองตันนี่สิออกนีสี่สองเอียวหกห้าสองจ้ะสี่กี่ดอกวะนั่นเี um ่ยสีีดำเอาขึ้นไปึ้นไปไม่ขับไป เจ้าคักซีสองมาได้เจ้าเสียได้หืมยมากังหาหเจ้าักซีสองเซสองเสียขาดนะเพราะประกันซีตํของบาแมเมนแลเวต่มยุดซีสองซีสองขอยแล้วมากักโคงหาโงหาเจ้าเลยไม่เอาซีต่ำอได้เจ้าเจเสียเจ้าตงขครืหนีขอยมาดิอือเจ้าเสียสิเจ้าเสียดีเดี๋ยว อันนี้คอยให้เจ้าิมอขนเจ้าไปใ้เองของอาจารย์ไปคืนเจ้าไปยุ่งสช้บ้าะไหมเจ้าไม่ยู่สีตามีตเจ้าพอได้นั่นแหละพอได้อันนี้กินตัามสองกินสองเดียวกินสี่สองเยวกินสี่สกินหนึ่งสสามาเจ้าตัมพอี่ตัมสองม่ เจ็ดสิบออันนี้เจ้าตองสียอนุเท่าไหรสี่หมื่นสี่หอันนี้ของไฟเบร์เจ้าไ่ได้ลกจะลงรงตังิบ่ได้ลงของต่แล้วนกอวยมาแต่นี้ทั้งนี้ลออันนี้เมื่ไม่รู้นกอวยมานี่เสียเงินอันนี้เมือาของไฟเราลักสาวอยู่เจ็ดเหลืออีกเท่านะสี่หมื่นสี่หก็ให้เขาลงอง้าสิบหเจ็ดสิบแปดกสามสิบหนึ่งสองสา Sự sống danh tiếng hát hào hứng đấy danh tiếng hát sụt rít chóng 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 danh tiếng hát sụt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  danh tiếng

สองสามแล้วสสี่ด้วยเดือนหนึ่งสองหนึ่งสามสองสองสันสี่สองสามสี่หนึ่งหมื่น สองสามสี่กาห้าสองนี่สิเต็งหาดิลมากร็เตงหาถ้าไม่ลบก็กาวห้าสองเต็งสองเลยสีอีกว่าละโรงไหนเป็นใจกันออกหาหากเจ้าสิได้ได้ไม่ได้เพราะว่ามันจพั่ใออกห้าห้าสองนะถ้ามันมีมีสองก็มีห้ หาสองสอมันมีสองตัวเพราะมันมีหาสองสันก็ด้ยรกมากสันนี่นะเปิดเฉลยเปิดดูสิสันจะไปเฉลยจะได้อย่ซอยไรก็จะวาอย่างนี้หนานี่ไหมสองสามสี่ว้าที่โษเต็มเครื่องแล้วตอนนี้สองสามสี่ตปีค่ะเตปีค่ะว้าที่โตโอ้เต็มเครมาเตรยมเต็มเลยไปซื้อกระสอบไปซื้อกระสอบอไม่ใช่เด้อ ิ2 2ตั7 8 9 0อ่ะของใครอของ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3 6 7 8 1 2 8 9 0 1 2 0 1 2 1 2 3 2 4 0 2 5 2 4 6 8 9 2 3 7 0 2 3 8 1 2 3 9 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 3 0 1 3 2 3 4 5 3 5 3 6 8 9 0 3 7 3 8 3 9 4 0 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 หนย่งหนึ่นึ่งสองสามสี่ห้าเจแปดเก้าสิบสิเอ็ดสิบสองสิมาสิกเจ็ดสิบแปดเก้าสามสิบแปดกต่างหากีก็ไปซองก็ได้ยังง้นเหอมี่เจ็ดเาสิบหน่งมเมนมันบริสุธิเต็มเลอสาสห้าสิบเจ็ดป้าส ี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบปารสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ้คู่เจ็ดแปกสิบสิบเอ็ดมื่นอ็ดนชมมื่นเอ็ด่สองสามสี่หกเจ็ดแปด้เอี่สิ้าสิบหกสิบเดเกายี่สิบน่สสสามสี่ห้าสิบหกสิบเ็ดสิบเก้าสยสิบ

เท่ต่อ28ไปโยนนั่นเน่ยโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดเราถูกเมตรสองสามสห้าหกเจ็ดแปดก้าวมืเกเยเจมเก้านะไปบูดมหานาบมางนี่ละเนี่ยที่ะหนึ่สองสาม้าหกเจ็ดแดเือเก้าเลยเจก้ะได้เลือดปนึงมันอาปากไม่ดีละดีก็ยืน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดก็ี่สิองหมื่นของครสี่กเจ็ดก้าสิบเ็ดองสามสี่ห้าเจ็ดหกเจ็ดแก็ยีโอออกแบบนี่กันักประวัติเาไว้ตนี้สองสามสี ีเวนคูบ,บ้างเหอะสองสามสี่นั่นเวลาจ่ายก็จะบนฮะนิ้เลยนี่แหละเนาะนาเคยทำ

ไม่เคยมีเลยเอาเอายั้มาลงยังนิ่งยั้งะนิ่งแล้วก็เปิดสนะตักไยอกสิจุ่มเปิดล้เปิดกินคนเดียวแล้วอุ้ยไฮโลรินแล้วแน่นป่ะแน่นป่ะยาวอกงมเปิดกินเี่อเดียวเดียวเลยเดียวนะ ห่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดย่บสือาจ็ดแปดเก้าสิบเอองสามสี่สิบาสิบหกสิบเจ็ดปยี่สิบเจำยังดีเลยหงสองสากอเินนสี่พเงสามสี่สิบห้าสิ เจ็ดสิบแดเก้ายี่สิบเอ็ดสองย่สาี่ยห้ยหก็ดิบเก้าตนจแปดหกศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ้องย่าย่ี่สิบสมเ็ดสิบแปเก้าสิบเจ็ดสิบสองยี่สายี่ส 96 5 9 9 9

รูปอไนะต้องออกรูกคู่แล้ววันนี้ออกคู่แล้วออกเลียงเนี่เสร็จเลยรยูปนันจะออกคู่แ้วเนี่ยสองสามสี่ดังคู่ยังก็ได้คู่ยังก็ได้ขอ,อแหงคู่การเลียงเนี่ยโดนหลายบท S 1>, 1, <S 2> <ines> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 so <którym> ี่ห้า1ก10 1ดแปดเก้าสสสองสามส่ห้าส้างสานึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเ้าสสงสามสีห้าสสต็งสองสมสสองสามี่านเป็นแสนได้จัดไป ชมชมชมพอิ้สักมต้องเลยนี่นี่เต่งขาอืมมาช่วยกันนะเอาห้าตำสามสิห์ะโ้าวใบาวใแลเอ้าไมเอาดีกว่มันไดไปเอแค่นี้ไ้ลเลนนเนาะอในเชมอู้เท่ากับเขย่าไม้ท่านี้ หกสองเขาเอียวเอียดเอเอียวสามเป็นสิเอออห้สีได้ไหมเด็กกินหมดโอ้โหที่ทั้งสองตามสามเสียกันมสามดิใช่จ้านั่นแหละนั่นนั่นนั่นพี่มป๊อดสไม่มาทำะมองสองนะนาืมือนะสามสองมาปุ๊บนี่มุ้นพึ่งมาเป็นหกเนายังเอาธนาจะเอาสอง สี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอ็ด่สิบสองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดปดเก้าสิบ้ายสิบหมืน้ะอี้อัน้เอาไปเอาไสองสมสองสี่เจ้ับ้ยงอย่างงีเงินสกสิ้นเง็บเอสองหมื่อนู้นไ่ิดใจเอจ้า้เ็นมันจับออกของน้ดีนะคนไ่ออกสองสามสีก็ขาดทุนเยอะ เนี่ยเนี่ยเขาจะแทงเนี่ยขานักรอเนี่ยนี่ตัวเองอ่ะเดียวอ้ออวาวบังหมดเลเียดเต็มเดียวจะออกกรรมก็ไม่ออกการนี่แหละออกแน่แ่ ออกซิเจนดีอือเอาหายซีองอีกท่านเองอ่าโล่งจังท่านเ่งมันโล่งมันโล่งมันโล่งอุ้ยโล่งมันไม่เต็มตัวขนาบลลูงโล่งอีกไปเปิดไหมอืมเล็นหนึงสองสาม

พยงทะเลยากยากสตีนน่ง้นิ่อาจจะนิ่ก็ดไม่อยากเอาันันมาเลยว่เอียวเขียยวกับสี่อะหนึ่งเงี้ยสองเกียวสี่สองนั่นเองคือสองสี่ดู่ต้นต่ำฉันมีสามโดมห้าสีสองทำกระถูกเตนตำเตนต่ำสองหมื่นห้าส่สองก็ 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 7,9,10,11,12,13,14,15,16 7,8,16 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 7,9,11,12,13,14,15 7,8,28顆 Switzerland 1,2,3,4,5,6,7,8,9,11 10 1,2,3,4,5 7,8,9,11,12 speeding

ก็เองแม่นแล้วใครตัวสี่สองอ่ะเจอเลีดสามสิบเจ็ดนสองามสี้าสิบเจ็ดตกาสี่สิบแปดยวต่ำใครเอตองไมู่พูดเลนาต้องนูจับไม่ได้จับอะไรเลยเดี๋ยวก็ยี่สิบสองเยตำเอง สองยให้ท้งสนงยคงโอ้ให้พวงอะมันวไเลยนึงองสี่แปดหกมันว่างไงเลยใส่อเจ็ดเจดเก้าสนึงหมื่นหนึ่งหมื่นเดยอดต่ำหสองสองนกี่หมื่นเอา่ามหม่นเจ็ดดเก้าสิบเอา่หมื่นหนึ่งส่าหกเจ็ดเดเก้าสิบสองหมื่นเดียวสองหมื่นสามห ปดเก้าสิบสามอทสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอันนี้่มนี่ก็พอได้อยู่่ห้าเจินโอ้สี่สอยวเต็มยังเลยันันด